รถไฟฟ้า สายสีแดง รถแผ่น เดินไปรอข้างนอกเดิน รอรถเมล์ข้างนอก อืม รถไฟฟ้าเลขที่สิบเอ็ด ถึงสิบสาม กล้องใหญ่ไหม อู้ สถานีกลางบางซื่อ กล้องใหญ่มากเลย นี่กำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินกับสีแดงนี่ ประตูที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสาม ขึ้นตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ มันเดินไปดูกัน นี่ก็ประตูที่สิบเอ็ดเลย นี่ก็มารวมตัวอะไรกันเนี่ย นู่นหรือเปล่า ใส่จะเป็นทางนู้น
โปรดทราบขบวนรถเร็วเลขหนึ่งเจ็ดสองจากสถานีโลกบัลเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว
ไปรังสิต
สามารถรอรับผู้โดยสารได้ที่จุด รอรับผู้โดยสารขาเข้าชั้น
ชานเมือง
G ใกล้ทางออกสิบขอบคุณครับ
อ๋อนี่ไง
Attention please. The rapid train number one seven two from Sugingolam is arriving at Bangkok.
เจอแล้ว รถไฟชานเมือง